ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอออกจากผีชีวิตก็มีแต่วิบากกรรมพอล ป็อกบา นับตั้งแต่ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา ป็อกบาก็เจอแต่เรื่องไม่จบไม่สิ้น เขาคาดหวังถึงวันหน้าฟ้าใหม่ ตอนย้ายกลับมายูเว่อีกครั้ง แต่มันกลายเป็นความขมขื่น ถ้าเป็นคนไทยน่าจะต้องทำบุญล้างซวยกันเลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ โปรดอย่าสับสน ตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียว ฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับ หลังจบฤดูกาล 2021-2022 พอล ป็อกบา กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต่อสัญญากัน ทีมมองว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่ทีมขาดไม่ได้แล้ว ป็อกบา ก็มองว่าการอยู่กับปีศาจแดงไม่สามารถยกระดับให้เขาไปถึงการคว้าแชมป์ได้ การขอขึ้นค่าเหนื่อยก็ไม่ได้รับความยินยอม สุดท้ายแยกกันไปคนละทางดีกว่า ถึงตอนนี้แฟนบอลของทีมต่างดีใจ ไล่สาบส่งกันเป็นแถวไปก็ดีแล้ว ให้ตัดเกมก็เน้นตัดผมแบบนี้ กินค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมก็เปลืองเปล่าๆ นั่นยิ่งทำให้เขาไม่เป็นที่ต้องการ จนสิ่งแรกที่เขาพูดกับสื่อ หลังออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา คือการบอกว่าสิ่งที่ผมตั้งใจคือการทำให้แมนยูไนเต็ดเห็นว่าพวกเขาตัดสินใจผิดพลาดที่ไม่มอบสัญญาใหม่ให้กับผม แล้วเขาก็กลับไปเซ็นสัญญากับยูเวนตุสทีมเก่าก่อนย้ายมาแมนยูณที่นั่นคือที่ที่เขาทำผลงานได้ดี ที่ที่เขาเคยยกระดับตัวเองให้เป็นมิดฟิลด์ระดับ world class การกลับบ้านหลังเก่ามันน่าจะทำให้เขากลับไปคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง หลังจากห่างหายมานาน แต่มันกลับเริ่มด้วยอาการบาดเจ็บ ป็อกบาเริ่มเจ็บบ่อยในช่วงหลังๆ ตั้งแต่ตอนที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วครับ ซีซั่นสุดท้ายกับปีศาจแดง เขาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซ้ำที่เดิมถึง 2 ครั้ง และพลาดลงเล่นให้กับทีมไปถึง 20 เกม พอเริ่มเซ็นสัญญากับยูเวนตุสก็เริ่มเจ็บหมอนรองกระดูกข้อเข่าและเจ็บตำแหน่งอื่นๆไปเรื่อยๆ มากกว่า 5 รอบครับทำให้เขาแทบไม่ได้สัมผัสสนามเลยพลาดการลงเล่นไปมากกว่า 50 เกม ได้ลงสนามรวมเวลาในทุกรายการแค่ 163 นาที นี่ก็แทบจะเป็นมรสุมครั้งใหญ่ในฐานะนักฟุตบอลแล้วครับ ในช่วงอายุ 29 ปี ที่น่าจะเป็นช่วงพีคกลับมาเจ็บจนเล่นไม่ได้ เรื่องฟุตบอลก็ปวดหัวแย่แล้วครับ แต่ป็อกบากลับต้องเจอปัญหาในครอบครัวอีก เมื่อพี่ชายแท้ๆของเขา มาทิอัส ป็อกบา โพสต์คลิปลงในโซเชียลขู่กรรโชกทรัพย์น้องชายตัวเอง บอกว่าเขาจะแฉความลับดำมืดที่ทำให้คนรอบตัวต้องขนลุก เรียกเงินค่าปิดปากมากกว่า 13 ล้านยูโร หรือเกือบ 500 ล้านบาท ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์พี่น้องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง แต่ลองคิดในมุมของป็อกบาดูสิครับ อาการบาดเจ็บก็รบกวน ลงสนามไม่ได้ กลับต้องมาโดนพี่ชายในสายเลือดเนี่ยทำเรื่องแบบนี้อีก เราเนี่ยจะรู้สึกแย่ขนาดไหนทำให้เขาต้องแจ้งความจับพี่ชายตัวเอง ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจัดการเรื่องนี้ สุดท้ายก็ลงเอยที่มาเทอัสกับพวกอีก 4 คนโดนตำรวจจับเข้าซังเต นอนคุกกันยาวๆ ก่อนที่จะมาถึงฟางเส้นสุดท้ายนี้ป็อกบาพยายามคุยดีๆมาตลอด แต่ก่อนนี้มีปัญหาอะไรเขาก็ช่วยเหลือ ในฐานะที่เขาหาเงินได้มากที่สุดในบ้าน โดนเรียกเงินแบล็กเมย์เขาก็ให้เพราะเห็นว่าเป็นพี่น้องกันจนมันบานปลายและจบลงแบบนี้ สุขภาพร่างกายก็แย่ สภาพจิตใจก็แย่ โฟกัสกับฟุตบอลไม่ได้ โฟกัสกับการรักษาการบาดเจ็บก็ไม่ได้ ปัญหารุมตัวเขาทุกด้าน สโมสรก็ไม่ได้เล่น ฟุตบอลโลกที่ทีมชาติฝรั่งเศสไปถึงรอบชิงได้ เขาก็ไม่มีส่วนร่วม ทั้งๆที่เมื่อ 4 ปีก่อน เขาคือกองกลางคนสำคัญที่ทำให้บ้านเกิดเป็นแชมป์ ในใจของเขาคงมีคำว่าถ้าตัวใหญ่ๆอยู่แน่ๆ ถ้าเราอยู่ตรงนั้น ถ้าเราอยู่ในฟอร์มที่ดี อาจจะเป็นแชมป์โลก 2 สมัยซ้อนก็ได้ สภาพจิตใจมีแต่ดิ่งลงเรื่อยๆ วิบากกรรมชีวิตไม่สิ้นสุดจริงๆ เหมือนว่าพระเจ้าจะมอบบททดสอบให้เขามากเกินไปหน่อย โดยก่อนหน้านี้มีการสุ่มตรวจสารกระตุ้น หลังเกมที่ชนะอูดิเนเซ่ 3-0 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม และผลล่าสุดออกมาบอกว่าเขาไม่ผ่าน เนื่องจากพบว่าในร่างกายมีสารเทสโทสเตอโรนอยู่ ความจริงแล้วสารนี้คือฮอร์โมนเพศชายที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วครับ มากน้อยต่างกันไป แต่เมื่อมันมีมากผิดปกติ และไม่ได้มาจากการสร้างเองของร่างกายเนี่ย หมายความว่ามันถูกเติมเข้ามาด้วยจุดประสงค์บางอย่าง ประโยชน์ของมันนอกเหนือจากเรื่องทางเพศแล้วครับ มันคือการเสริมความเป็นชายทั้งหมด ทั้งสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง การเสริมกระดูก การซ่อมแซม และการรักษาส่วนที่สึกหรอ มันยิ่งต้องสงสัยว่าเขาใช้มันเพื่อรักษากล้ามเนื้อจากอาการบาดเจ็บหรือไม่ เวลานี้เขาโดนสั่งแบนเป็นการชั่วคราวครับ จากศูนย์ต่อต้านการโดปยาแห่งชาติของอิตาลี เปิดฤดูกาลมาได้ลงในฐานะตัวสำรอง 2 นัด รวมเวลาแค่ 52 นาที แค่นี้ก็หนักแล้ว นี่ยังโดนแบนชั่วคราวอีก อนาคตฟุตบอลเขาจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เอเย่นต์ส่วนตัวก็ออกมาแถลงการณ์บอกว่าตอนนี้ก็คงพูดอะไรไม่ได้ ได้แค่รอผลตรวจรอบ 2 แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ๆคือป็อกบาไม่มีทางตั้งใจทำผิดกฎแน่นอนครับ เราเชื่อว่าคงไม่มีนักฟุตบอลคนไหนทำลายอาชีพค้าแข้งของตัวเองแบบนี้แน่ๆ มีการสันนิษฐานว่าเขาอาจจะได้รับจากการกินอาหารบางอย่าง หรือกินยาเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งสุดท้ายถ้าผลรอบ 2 ออกมาเป็นบวก มันก็ต้องมีการสอบสวนต่อไปว่าเขาตั้งใจทำผิดหรือไม่ แต่ต่อให้ไม่ตั้งใจเขาก็ต้องรับโทษแบนอยู่ดี ขั้นต่ำเนี่ยก็ 2 ปีครับ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การที่ทีมเนี่ยยกเลิกสัญญากับเขาก็ได้ ตั้งแต่ออกจากแมนยูไนเต็ดมา เขาก็เจอแต่เรื่องแย่ๆตลอด ทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เวลาแบบนี้ไม่ใช่เวลาจะมาซ้ำเติมกันนะครับ เราขอให้กำลังใจป็อกบาให้ผ่านช่วงเวลาร้ายๆนี้ไปได้โดยเร็วครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ